สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแจ่มจันทร์ คนเมืองเหนือ วันนี้ขอพาท่านไปรู้จักกับวิถีวัฒนธรรมของชาวล้านนา ที่ชุมชนแม่ข้าวต้ม ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ พาท่านมาสัมผัสกับวิธีจัดการงานศพของชาวเหนือล้านนาชาวไทยใหญ่ คือนายชาย ทูนจ่อ อายุ 55 ปี ซึ่งได้เสียชีวิตลงไปอย่างไม่มีวันกลับ ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของภริยาและลูกๆ เป็นอย่างดี ตลอดเวลาของการเป็นผู้ป่วยติดเตียง จากการผ่าตัดรักษาโรคเส้นเลือดแตกในสมองพิการมากว่า 2 ปี บัดนี้ท่านจากไปสุขสบายในภพภูมิเบื้องหน้า ขอให้ดวงวิญญาณของนายชาย ทูนจ่อ จงไปสู่สุคติสัมปริยภาพด้วยเทิด การจัดการงานศพของนายชาย ทูนจ่อ ในวันนี้ มีการบริหารจัดการอย่างเรียบง่ายและประหยัด ตามแนวพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ชุมชนแม่ข้าวต้มเป็นเวลา 2 คืน นับตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา วันนี้วันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2566 เป็นวันพิธีเผาศพหรือวันฌาปนกิจศพ ช่วงภาคบ่ายเป็นพิธีการทำบุญถวายกุศลไปหาดวงวิญญาณของผู้ตาย และมีพิธีการสังคหะเพื่อการขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายออกจากครอบครัวและครัวเรือนที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้ผู้อาศัยมีความสุขเจริญยิ่งๆ ต่อไป จากนั้นก็มีการเคลื่อนศพไปสู่สุสานนาดอชุมชนแม่ข้าวต้มเพื่อดำเนินการจัดการพิธีเผาศพหรือพิธีฌาปนกิจศพตามแนวพระพุทธศาสนาต่อไป ส่งสการมาจากภาษาสันสกฤตว่าสำการ เป็นพิธีการปลงศพของชาวล้านนา โดยในขบวนพิธีส่งสการที่เดินทางไปยังป่าเฮ้ว ฌาปนสถาน ซึ่งในอดีตการเผาศพชาวล้านนาจะลากจูงปราสาทศพจากบ้านไปยังฌาปนสถานเพื่อประกอบพิธีเผากลางแจ้งประกอบด้วยสิ่งของต่างๆ ดังนี้ ตุงสาหางเป็นธงสัญลักษณ์รูปศพคล้ายคลึงกับร่างกายมนุษย์ที่มีชายตุงสามหางสื่อถึงไตรวัฏหรือไตรลักษณ์เป็นของสิ่งแรกที่อยู่หน้าขบวน ความตายคือปลายทางสุดท้ายของชีวิตที่เมื่อนึกถึงเมื่อใดก็ใจหาย เหมือนความฝันที่เคยวาดไว้พังทลายลงตรงหน้า เป็นสัจธรรมของชีวิตที่บางคนรู้สึกว่ายากเกินกว่าจะทำใจยอมรับ แต่ในทางกลับกัน ความตายเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมา กับคนรักกับความฝันกับเรื่องราวต่างๆ ที่เคยเดินทางผ่านเข้ามาในทุกห้วงเวลาของชีวิต ที่กำลังจะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นความทรงจำ สื่องอจะถูกถ่ายทอดผ่านบทสนทนาและกลายเป็นเรื่องเล่าและบทเรียนแก่คนรุ่นต่อๆ ไป
นิโรชาติ เตสัง วุปสโม สุโข อนิจจา วต สังขา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาทโมสุโข
ความตาย คือปลายทางสุดท้ายของชีวิตที่เมื่อนึกถึงเมื่อใดก็ใจหาย เหมือนความฝันที่เคยวาดไว้พังทลายลงตรงหน้า เป็นสัจธรรมของชีวิตที่บางคนรู้สึกว่ายากเกินกว่าจะทำใจยอมรับ ถ้าอย่างนั้นจะดีกว่าไหม หากเราได้เตรียมพร้อมรับมือกับความตาย
นัตถิ สังขาราสัตตานัตถิ
ที่กำลังจะมาถึงในสักวันหนึ่ง
สังขาราสัตตานัตถิ
สวัสดีค่ะ
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจโตสัง อสังกิจโตสัง ขมามิหังโหตุ กรรมใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง ได้ล่วงเกินต่อ นายทุน หม่อง คำแก้ว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้ง
รูปารัม สัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัม